สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน หัวข้อที่เราจะหยิบยกมาพิจารณา และทำความเข้าใจร่วมกันในวันนี้ คือหลักธรรมสำคัญประการหนึ่งในพระพุทธศาสนา ที่เปรียบเสมือนกุญแจไขสู่ความเข้าใจชีวิตอย่างถ่องแท้ และนำพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้อย่างแท้จริง นั่นคือ โยนิโสมนสิการ หรือการคิดถูกวิธี เรามักได้ยินคำกล่าวที่ว่า คิดดีทำดี ได้ดี ซึ่งเป็นความจริงอันปฏิเสธไม่ได้ แต่คำว่าคิดดีในที่นี้มิได้หมายถึงเพียงแค่คิดในแง่บวกเท่านั้น หากแต่หมายถึงการคิดอย่างมีระบบ มีระเบียบ และมีปัญญา ซึ่งก็คือแก่นแท้ของโยนิโสมนสิการนั่นเอง โยนิโสมนสิการ แปลตามศัพท์ว่า การกระทำในใจโดยแยบคาย หรือการพิจารณาโดยแยบคายคำว่าแยบคายในที่นี้มีความหมายลึกซึ้งยิ่งนัก ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการคิดอย่างละเอียดรอบคอบเท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึงการคิดอย่างมีเหตุผล การคิดอย่างมีระบบ การคิดจากต้นตอของปัญหา การคิดเพื่อหาทางออกอย่างแท้จริง และการคิดที่ไม่ถูกครอบงำด้วยอคติ หรืออารมณ์ชั่ววูบ มีผู้คนมากมายที่ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เพียงเพราะพวกเขาได้น้อมนำหลักโยนิโสมนสิการมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การจัดการกับความทุกข์ในใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนตอกย้ำให้เห็นถึงอานุภาพอันยิ่งใหญ่ของการคิดอย่างถูกวิธี ซึ่งผมจะขยายความให้ท่านฟังในลำดับต่อไป ความสำคัญของการคิดอย่างแยบคาย ในโลกปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง การตัดสินใจที่รวดเร็วอาจนำมาซึ่งความผิดพลาด หากปราศจากการพิจารณาอย่างถ้วนถี่ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราไม่รีบด่วนสรุป ไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นหรือได้ยินมาในทันที แต่ให้ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบด้านเสียก่อน ดังที่ปรากฏในกาลามสูตร อันเป็นหลักแห่งความไม่เชื่อ10ประการ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของโยนิโสมนสิการ กาลามสูตรสอนให้เราพิจารณาสิ่งต่างๆ ด้วยตนเองอย่างรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นการฟังตามๆกันมา หรือการยึดถือตามประเพณี การกล่าวอ้างตามตำรา การอนุมานเอาเอง การคะเนเอา การตรึกตามอาการ การเข้ากันได้กับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้ว หรือแม้กระทั่งการเคารพในพระผู้เป็นอาจารย์ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่พุทธศาสนาสอนให้เราใช้ปัญญาพิจารณาอย่างแยบคาย ก่อนที่จะเชื่อหรือปฏิบัติตาม
แล้วการคิดอย่างแยบคายนั้นมีความสำคัญอย่างไร ประการแรก ช่วยให้เข้าใจปัญหาและหาทางออกได้อย่างแท้จริง บ่อยครั้งที่เราเผชิญกับปัญหาต่างๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในการทำงาน ปัญหาความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความรู้สึกสับสนภายในจิตใจ หากเราไม่พิจารณาถึงต้นตอของปัญหาอย่างถ่องแท้ แต่กลับรีบด่วนสรุป หรือตัดสินใจจากมุมมองเพียงด้านเดียว เราก็อาจจะแก้ปัญหาได้ไม่ตรงจุด หรืออาจจะสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาแทน ลองนึกภาพว่าเรามีอาการปวดศีรษะ หากเราเพียงแค่กินยาแก้ปวด โดยไม่สืบหาสาเหตุ เราก็อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริง เช่น อาจจะเกิดจากความเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือแม้แต่โรคบางอย่างที่ร้ายแรงกว่านั้น การใช้โยนิโสมนสิการ เปรียบเสมือนการสืบค้นหารากของปัญหา เพื่อที่เราจะสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประการที่ 2 ช่วยให้การตัดสินใจมีประสิทธิภาพและเกิดผลดี ชีวิตของเราเต็มไปด้วยการตัดสินใจในแต่ละวัน ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่โต การตัดสินใจที่ดีมักเกิดจากการพิจารณาอย่างรอบด้าน ถึงผลดีผลเสียในระยะสั้นและระยะยาว การวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบ และการคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากการใช้โยนิโสมนสิการ ยกตัวอย่างเช่น ในการลงทุน หากเราเพียงแค่ได้ยินข่าวลือ หรือเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จ แล้วรีบร้อนลงทุนตามโดยไม่ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ไม่วิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เราก็อาจจะเผชิญกับความเสี่ยงและขาดทุนได้ แต่หากเราใช้โยนิโสมนสิการ พิจารณาถึงความเสี่ยง ผลตอบแทน ข้อมูลทางการเงินของบริษัท และแนวโน้มของตลาด เราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการลงทุนมากขึ้น ประการที่ 3 ช่วยให้จิตใจเป็นอิสระจากกิเลส พระพุทธองค์ทรงสอนว่า กิเลสทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโลภะ โทสะ โมหะ ล้วนเกิดจากการคิดผิด หรือการไม่รู้ตามความเป็นจริง การใช้โยนิโสมนสิการ คือการฝึกฝนจิตใจให้มองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ถูกครอบงำด้วยอคติ หรือความอยากได้อยากมี เมื่อเราเผชิญกับความโกรธ หากเราใช้โยนิโสมนสิการ เราจะพิจารณาว่าเหตุใดเราจึงโกรธ สาเหตุคืออะไร ผลของการโกรธจะเป็นอย่างไร และมีทางเลือกอื่นใดที่เราจะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นได้บ้าง การพิจารณาเช่นนี้จะช่วยให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น และไม่ตกเป็นทาสของความโกรธ ประการที่ 4 นำไปสู่การพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน การคิดอย่างแยบคายเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง หากเราสามารถพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียของตนเอง ยอมรับในข้อบกพร่อง และหาวิธีที่จะปรับปรุงแก้ไข เราก็จะสามารถพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง การทบทวนการกระทำของตนเองในแต่ละวันด้วยโยนิโสมนสิการ จะช่วยให้เราเห็นถึงจุดที่ต้องปรับปรุง และแนวทางในการพัฒนา
องค์ประกอบของโยนิโสมนสิการ การคิดอย่างแยบคายนั้น ประกอบด้วยองค์ประกอบหลายประการที่ทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดการพิจารณาที่สมบูรณ์แบบ ได้แก่ 1. การคิดแบบแยกแยะองค์ประกอบ การคิดแบบจำแนกวิเคราะห์ นี่คือการมองเห็นว่าสิ่งต่างๆ นั้น ประกอบขึ้นจากส่วนย่อยๆ ไม่ใช่เป็นสิ่งเดียวโดดๆ เมื่อเราสามารถแยกแยะองค์ประกอบได้ เราก็จะเข้าใจถึงที่มาที่ไป และความสัมพันธ์ของสิ่งนั้นๆ ได้อย่างลึกซึ้ง ตัวอย่างเช่น เมื่อเรามองเห็นร่างกาย เราอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งเดียว แต่โยนิโสมนสิการจะสอนให้เราพิจารณาว่า ร่างกายประกอบด้วยส่วนต่างๆ มากมาย ทั้งธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ กระดูก เนื้อ หนัง ซึ่งแต่ละส่วนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป การเข้าใจเช่นนี้จะช่วยให้เราเห็นถึงความเป็นอนิจจังของร่างกาย และไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป 2. การคิดแบบอริยสัจสี่คือการคิดตามหลักอริยสัจสี่คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นการพิจารณาว่าอะไรคือปัญหา คือทุกข์ อะไรคือสาเหตุของปัญหา คือสมุทัย สภาพที่ดับทุกข์เป็นอย่างไร คือนิโรธ และจะไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างไร คือมรรค ตัวอย่างเช่น หากเรากำลังเผชิญกับความเครียด คือทุกข์ เราจะใช้โยนิโสมนสิการสืบหาสาเหตุ คือสมุทัยว่าเกิดจากอะไร อาจจะเกิดจากการทำงานที่หนักเกินไป ความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่น หรือความคาดหวังในตนเองที่สูงเกินไป เมื่อเข้าใจสาเหตุแล้ว เราก็จะสามารถหาวิธีที่จะดับความเครียดนั้นได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การจัดการเวลา หรือการฝึกสมาธิ คือมรรค 3. การคิดแบบคุณ โทษ ทางออก คือการคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์ เป็นการพิจารณาสิ่งต่างๆ ทั้งในแง่ของประโยชน์ คือคุณ โทษ และแนวทางในการแก้ไขหรือจัดการกับสิ่งนั้นๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และหลีกเลี่ยงโทษ เช่น เมื่อเราจะตัดสินใจใช้โซเชียลมีเดีย เราจะพิจารณาว่ามีคุณอย่างไร เช่น การเชื่อมโยงกับผู้อื่น การรับข้อมูลข่าวสาร มีโทษอย่างไร เช่น การเสพติด การเปรียบเทียบกับผู้อื่น การเสียเวลา และจะมีทางออกอย่างไรในการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และหลีกเลี่ยงโทษ เช่น การจำกัดเวลา การเลือกรับข้อมูล การใช้เพื่อสร้างสรรค์ 4. การคิดแบบรู้คุณค่า คือการคิดแบบเห็นคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ ทั้งวัตถุ บุคคล และเหตุการณ์ ไม่ใช่เพียงแค่เปลือกนอกหรือรูปลักษณ์ภายนอก เช่น เมื่อเราเห็นอาหาร เราอาจจะมองเห็นเพียงแค่รสชาติอร่อย แต่การคิดแบบรู้คุณค่าจะทำให้เราเห็นถึงคุณค่าทางโภชนาการ การที่อาหารนี้มาถึงเราได้ด้วยการลงแรงของเกษตรกร หรือแม้แต่ความจริงที่ว่า อาหารเป็นเพียงสิ่งที่ประคองชีวิตให้ดำรงอยู่ได้เท่านั้น 5. การคิดแบบแยบคายอย่างกว้างขวาง คือการคิดแบบโยนิโสในหลายมิติ นี่คือการขยายมุมมองในการพิจารณาให้ครอบคลุม ไม่จำกัดอยู่เพียงความคิดเห็นของตนเองเพียงฝ่ายเดียว แต่เปิดรับมุมมองจากผู้อื่น และพิจารณาจากบริบทที่หลากหลาย ตัวอย่างเช่น เมื่อมีปัญหาความขัดแย้งกับผู้อื่น เราจะพยายามทำความเข้าใจมุมมองของเขาด้วยว่า เหตุใดเขาจึงคิดเช่นนั้น ทำไมเขาจึงรู้สึกเช่นนั้น แทนที่จะยึดติดอยู่กับความคิดเห็นของตนเองเพียงฝ่ายเดียว
บางท่านอาจจะคิดว่า หลักธรรมเหล่านี้เป็นเรื่องไกลตัว หรือยากที่จะนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว โยนิโสมนสิการเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ และยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่ ชีวิตของเราก็จะยิ่งดีขึ้นมากเท่านั้น การตื่นรู้ในทุกขณะ เริ่มต้นจากการฝึกสังเกตความคิดของตนเองในแต่ละวัน เมื่อเกิดความคิดใดขึ้นมา ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรากำลังคิดอะไรอยู่ ความคิดนี้มีเหตุผลหรือไม่ มันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีหรือไม่ การตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราไม่หลงไปกับกระแสความคิดโดยไม่รู้ตัว การพิจารณาก่อนการกระทำ ก่อนที่เราจะพูด จะทำ หรือตัดสินใจเรื่องใด ๆ ก็ตาม ลองหยุดคิดสักนิด ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที พิจารณาถึงผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้น หากเราทำเช่นนี้เป็นประจำ เราจะลดโอกาสในการทำผิดพลาด และเพิ่มโอกาสในการทำสิ่งที่ถูกต้อง การเรียนรู้จากความผิดพลาด เมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้น แทนที่จะจมอยู่กับความเสียใจหรือโทษผู้อื่น ลองใช้โยนิโสมนสิการพิจารณาว่าเกิดอะไรขึ้น สาเหตุคืออะไร มีสิ่งใดที่เราสามารถเรียนรู้จากสถานการณ์นี้ได้บ้าง และจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำรอยเดิมอีก การฝึกสมาธิและเจริญปัญญา การฝึกสมาธิเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเสริมสร้างโยนิโสมนสิการ เพราะสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบ มีสติ และสามารถพิจารณาสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อจิตสงบ ปัญญาก็จะเกิดขึ้น การเจริญปัญญาก็คือการนำหลักธรรมต่างๆ มาพิจารณาใคร่ครวญเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ โยนิโสมนสิการไม่ใช่เพียงแค่หลักการคิดที่ดีเท่านั้น แต่ยังเป็นวิถีชีวิตที่นำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนในพระพุทธศาสนา ความสุขที่แท้จริงมิได้เกิดจากการมีวัตถุสิ่งของมากมาย หรือการประสบความสำเร็จตามที่สังคมกำหนด หากแต่เกิดจากการที่จิตใจเป็นอิสระจากความทุกข์ และมีความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต เมื่อเราฝึกฝนโยนิโสมนสิการอย่างสม่ำเสมอ เราจะ 1. ลดความทุกข์และความเดือดร้อน เพราะเราจะเข้าใจถึงสาเหตุของความทุกข์ และสามารถหาทางจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. เพิ่มความเข้าใจในตนเองและผู้อื่น เพราะเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง และลดการตัดสินผู้อื่นจากอคติ 3. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เพราะเราจะมีความเมตตา กรุณา และความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น 4. ดำเนินชีวิตอย่างมีสติและปัญญา เพราะเราจะรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตนเอง และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ขอให้ทุกท่านได้น้อมนำหลักโยนิโสมนสิการนี้ไปพิจารณา และฝึกฝนในชีวิตประจำวัน ผมเชื่อมั่นว่า หากท่านปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่อง ชีวิตของท่านจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้อย่างทันตาเห็น ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสงบ หรือความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้ล้วนเริ่มต้นได้จากการคิดอย่างถูกวิธีนั่นเอง ท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีแห่งพระธรรม จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ และความก้าวหน้าในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกเมื่อเทอญ ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ